เติมความสุขให้คุณทุกวัน ดู Thai Vision Channel.
เสียหายไปทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เร่งซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยแล้ว 2 จุดค่ะ
แม่แม่แม่มันท่วมน่ากลัวจังเลยอะแม่
นั่นสิพ่อน้ำจะถึงบ้านเราไหมเนี่ย
ภายหลังจากที่น้ำนะคะได้ล้นคันกั้นน้ำที่หมู่บ้านเมืองใหม่โครงการ 6นะคะทำให้มีจุดแตก
เราย้ายบ้านกันเถอะก่อนที่น้ำจะถึงบ้านเรา
ให้แม่ทิ้งบ้านไปเนี่ยนะ
3จุดด้วยกันกว้างจุดละประมาณ
แม่ไม่เอาด้วยหรอก
2 เมตรนะคะเจ้าหน้าที่ได้ประกาศให้ชาวบ้าน
โถไม่ได้ทิ้ง
และอาสาสมัครช่วยกันนำกระสอบทรายอุดช่วงที่คัน
เราก็ย กบ้านมันไปทางหลังนี่แหละ
เอาจริงเหรอ
กั้นน้ำล้นนะคะเพื่อป้องกัน
จริง ฮัลโหล PC Cabin ครับช่วยมาย้ายบ้านให้ผมทีครับ
ได้ค่ะ เราจะไปให้เดี๋ยวนี้ค่ะ
พี่คะติดตั้งบ้านเสร็จแล้วค่ะนี่กุญแจค่ะ
ขอบคุณครับ
เย้ย้ายบ้านเสร็จแล้ว
โชคดีนะเนี่ยที่เราสร้างบ้านกับ PC Cabin PC Cabin
PC Cabin
ย้ายได้ทุกที่
ย้ายได้ทุกที่อยู่ได้ทันใจ
อยู่ได้ทันใจ
ว่าท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้นะครับการปฏิบัติงานเชิงลุกของกระทรวงคมนาคม ซึ่งก็ได้จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งก็เป็นที่รับทราบและรับฟังความคิดเห็น โดยจัดโครงการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้และร่วมรับฟังความคิดเห็นของสาธารณชน ต่อแผนการลงทุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบคมนาคมขนส่งกันนะครับ ซึ่งเพื่อจะได้รองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในวันนี้นะครับ ในห้องประชุม เป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้าไปดูกันนะครับ ว่าการรับฟังความคิดเห็นในวันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้ไปพบกับคุณดุจดาวเจริญผลนะครับ ซึ่งผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์สำนักงานปลัดกระทรวงคมนาคม ได้กล่าวถึงในแผนนโยบายเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างและมีแผนอะไรบ้างที่จะเข้ามารองรับเพื่อจะได้นำงานทางด้านนี้ เพื่อจะมาพัฒนาประเทศไทยกันต่อไปครับ
การทำ สำรวจนะคะความคิดเห็นจากกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่นะคะ การทำครั้งแรกในวันนี้เนี่ยในครั้งนี้เนี่ยเรามุ่งไปที่จังหวัดหลักด้วยกัน4จังหวัดค่ะ ก็คือจังหวัดอุบลราชธานีสุรินทร์นะคะนครพนมและก็จังหวัดมุกดาหารค่ะก่อนจากผลการสำรวจนะคะเราได้คัดเลือกโครงการหลักของกระทรวงคมนาคมในแผนลงทุนขนาดใหญ่ของเรานะคะ5โครงการหลักด้วยกันค่ะโครงการแรกจะเป็นโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองนะคะช่วงบางปะอินสระบุรีนครราชสีมาเส้นทางนี้ยาวประมาณ200กิโลเมตรนะคะเป็นของกรมทางหลวงค่ะ โครงการที่ 2 ที่ทำการสำรวจก็คือโครงการพัฒนาสถานีขนส่งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางถนนนะคะ หลักๆขณะนี้เรามุ่งไปที่นครราชสีมาขอนแก่นหนองคายอุบลและมุกดาหารนะคะ โครงการที่ 3 ที่ทำการสำรวจคือโครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นทางกรุงเทพนครราชสีมาแล้วต่อไปหนองคายค่ะโครงการที่ 4 เป็นโครงการเดียวกันคือรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพนครราชสีมาแต่แยกมาที่อุบลนะคะโครงการที่ 5 จะเป็นโครงการก่อสร้างทางรถไฟสายใหม่นะคะช่วงเริ่มใหม่จากบางไผ่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยไปที่มหาสารคามมุกดาหารและสิ้นสุดที่นครพนมนะคะระยะทางประมาณ300กิโลเมตรค่ะ ผลของการสำรวจเนี่ยปรากฏว่าการรับทราบโครงการในภาพรวมนะคะทั้ง5โครงการเนี่ยมากกว่า 55% นะคะของประชาชนยังไม่รับทราบข้อมูลของโครงการเหล่านี้เลยนะคะส่วนระดับความคิดเห็นนั้นเนี่ยเราพบว่าระดับของความคิดเห็นของประชาชนมีความคิดเห็นด้วยอย่างมากในการเกิดโครงการเหล่านี้ขึ้นนะคะ ในภาพรวมเนี่ยถ้าเป็นคิดกันเกณฑ์คะแนนเนี่ยถ้าระดับ 5 เราถือว่าเห็นด้วยมากที่สุดนะคะผลของการสำรวจความคิดเห็นปรากฏว่าประชาชนเห็นด้วยอยู่ถึง 3.5 ถึง 4.49 นะคะก็นับว่าเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงนะคะต่อโครงการของเรา ประเด็นที่ 3 ที่ทำการสำรวจก็คือขั้นตอนที่ประชาชนอยากเข้ามามีส่วนร่วมนั้นเนี่ยเราพบว่ามี 3 ขั้นตอนที่ประชาชนอยากเข้ามาเหลือเกินนะคะก็คือขั้นที่ 1 เลยค่ะก็คือการร่วมคิดตั้งแต่เริ่มต้นโครงการนะคะอยากจะเสนอความคิดเห็นต่อโครงการตอนทำการศึกษานั่นเองนะคะส่วนรองลงมานะคะก็คือขั้นที่ 2 ค่ะขั้นที่ 2 ก็คือประชาชนอยากมีส่วนร่วมในการรับประโยชน์จากโครงการในที่นี้ก็หมายถึงว่าถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นแล้วนะคะประชาชนอยากจะได้รับประโยชน์จากโครงการนั้นได้มีโอกาสใช้ประโยชน์จากโครงการนั้นนะคะหรือโครงการนั้นเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์ต่อตัวประชาชนนะคะเช่นการเดินทางการทำมาหากินของเขานะคะส่วนขั้นที่ประชาชนอยากเข้ามามีส่วนร่วมสำคัญมากคือการตัดสินใจของโครงการคือเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยของโครงการเลยค่ะค่ะอันนี้จะเป็นข้อมูลในภาพรวมคร่าวๆนะคะซึ่งเป็นข้อมูลตรงจากประชาชนนะคะซึ่งยังจะมีการสัมมนายังจะมีการสำรวจความคิดเห็นนะคะจากที่ประชุมวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งก็เราจะมีการให้รายละเอียดของโครงการเพิ่มมากขึ้นก็หวังว่าจะได้ ประชาสัมพันธ์โครงการนี้ให้กว้างขึ้นนะคะข้อมูลสำรวจตรงจากประชาชนอันนี้เนี่ยกระทรวงก็จะนำไปใช้ประกอบการจัดทำแผนงานโครงการของเรานะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเราจะไปดูว่าโครงการของเรามีจุดอ่อนตรงไหนนะคะเราจะต้องเสริมตรงไหนไปจัดลำดับความสำคัญแล้วก็ไปทำให้โอกาสในการเกิดโครงการนั้นเนี่ยเป็นจริงได้ค่ะขอขอบพระคุณในช่วงนี้ค่ะ
กำลังย้ายบ้านอยู่
เป็นไปได้เหรอย้ายบ้านวันเดียวเนี่ยนะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้คนยุคใหม่เขาอาศัยอยู่ใน PC Cabin กันแล้ว PC Cabin ย้ายได้ทุกที่อยู่ได้ทันใจ
จะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
ยังเกาะติดสถานการณ์ในห้องประชุมใหญ่ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งกระทรวงคมนาคมโดยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ซึ่งก็จะต้องเป็นผู้มีบทบาทที่จะต้องนำเสนอในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ไปพบกับผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรคมนาคมก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้มีแผนอะไรบ้างที่เกี่ยวกับเรื่องของการขนส่ง เกี่ยวกับเรื่องของโลจิสติก เกี่ยวกับเรื่องของการคมนาคม ขนส่งทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ ซึ่งก็มีแผนอย่างไรวันนี้นะครับดร.จุฬาสุขมานพนะซึ่งก็ท่านผอ.สำนักนโยบายจะได้มาพูดให้ท่านได้ฟังกันก่อนในเบื้องต้นครับขอเชิญในห้องประชุมเลยครับ
เรียนท่านรัฐมนตรีแล้วก็ผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับ ที่ผมจะคุยให้ฟังวันนี้เนี่ยจะเป็นธีมของการจัด กิจกรรมในวันนี้นะครับคือผมจะคุยว่าแผนลงทุนที่กระทรวงคมนาคมเตรียมไว้นะครับจะมีอะไรบ้าง ซึ่งใน เรื่องของการลงทุนเนี่ยนะครับโครงสร้างพื้นฐานในทุกโปรเจกต์ต้องใช้ตังค์นะครับซึ่งในรูปตัวนี้เนี่ยก็ต้องการจะแสดงเห็นว่า ทิศทางการลงทุนของประเทศไทยเราที่ผ่านมาเนี่ยเราลงทุนโครงสร้างพื้นฐานไม่ค่อยเยอะนะครับถ้าเราดูอย่างในรูปตอนแท่งแรกนะทางซ้ายมือเนี่ยเราจะเห็นว่า จากงบประมาณที่ใส่ไปที่มีการตั้งไว้นะฮะมีการลงทุนตอนปี 40 เนี่ยลงทุนที่เป็นงบลงทุนจากงบประมาณ100 บาทเนี่ยเป็นการลงทุน41 บาท นะครับแต่ถ้าเราดูลงมาเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นว่าณปีล่าสุดนะฮะในปี 55 เนี่ย เหลือ18 บาทเท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ เราจะเห็นได้ชัดว่ามันคงถึงเวลาที่เราต้องปรับนะครับมาตั้งใจแล้วมามองดูกันว่าเงิน100 บาทจากงบประมาณของประเทศเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องจัดสรรเพื่อการลงทุนในการลงทุนหรือการสร้างโปรเจกต์โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ว่า แล้วเงินจะมาจากไหนด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นในทุกอย่างนะในการสร้างโปรเจกต์หรือการทำโครงการต่างๆมันก็ต้องคิดด้วยว่าเราคิดจะลงทุนแล้วเงินจะมาจากไหนนะครับถ้าเรามองดูนะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างซึ่งดูแล้ว บางท่านเห็นทางสถิติอาจจะดูแล้วน่าตกใจเหมือนกันนะครับคือถ้าเราดูรูปตัวเส้นบนนะครับ ในปี 45 เอา 10 ปีที่ผ่านมานะครับงบประมาณประมาณ1 ล้านล้านเนี่ยนะครับ เราใช้การลงทุนที่เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนที่เกี่ยวกับเรื่องการทำโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยประมาณแสนกว่าล้าน นะครับ160,000 5,000 ล้านนะครับแต่งบประมาณล่าสุดในปี 55 เนี่ยเรากระโดดขึ้นไปถึง2ล้านล้านนะครับแต่เงินการลงทุนเนี่ยขึ้นไปแค่แสนเดียวเอง นั่นหมายความว่าเงินส่วนใหญ่เนี่ยมันมีการเอาไปใช้ในเรื่องอื่นนะครับอย่างเช่นเอาไปใช้เงินกู้บ้างเอาไปใช้ในเชิงสังคมบ้างในลักษณะที่แตกต่างกันไปตรงนี้สัดส่วนของการใช้เงินเพื่อลงทุนเนี่ยใน10 ปีแล้วลงทุน10 ปีเนี่ยครับเงินงบประมาณขึ้นไป1ล้านล้านนะครับแต่ใช้ในการลงทุนเพียงเพิ่มขึ้นเพียงแสนล้านเท่านั้น ตัวนี้เองนะครับเป็นเหตุให้รัฐบาลหรือทางกระทรวงเราต้องมาคิดว่าทำยังไงเราจะวางพล็อตสิ่งที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานให้ประเทศสำหรับคนรุ่นต่อไปบ้างนะครับแต่ในการคิด ทำ2ล้านล้านเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น แนวคิดก็คือเราจะกู้เงินมานะครับไม่ใช่การใช้เงินตามปกติที่ใช้งบประมาณตามปกติเพราะในโดยทั่วๆไปเนี่ยในการลงทุนเนี่ยครับเวลาเราคิดโปรเจกต์ของรัฐเนี่ยมันอาจจะมีเราต้องใช้เงินงบประมาณส่วนหนึ่ง นะครับหรือในโครงการบางโครงการจะเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็ต้องใช้เงินรายได้ของรัฐวิสาหกิจนั่นเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะหาเงินมาได้ ส่วนหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือจากเงินกู้นะครับอาจจะเป็นกู้ภายในประเทศบ้างกู้ต่างประเทศบ้าง หรือบางกรณีเนี่ยถ้ามันมีลักษณะในเชิงพาณิชย์สามารถจะดึงเอกชนมาร่วมดำเนินการก็จะมีโครงการร่วมทุน หรือ PPP เกิดขึ้น หรือในอนาคตอาจจะมีอย่างที่ดร.วรพลบอกอาจจะเป็นกรณีบางโปรเจกต์ถ้าสามารถที่จะขายในกองทุนในลักษณะเป็นในตลาดทุนได้ก็จะมีอีกวิธีการหนึ่งจาก4เรื่องเนี่ยนะครับจาก4งานแหล่งเงินทุนอาจจะเป็น5แหล่งก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับผมจะซักซ้อมความเข้าใจในเบื้องต้นกันว่าเงินหรือในโครงการที่จะคุยกันในอนาคตเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องที่เราจะกู้มานะครับจากพรบเงินกู้ในอนาคตคือเราจะไปหาเงินในลักษณะไปเอาเงินในอนาคตมาใช้ในปัจจุบันก่อนนะครับ โดยในการลงทุนเนี่ยฮะเราก็จะพยายามดูโครงการซึ่งมีความพร้อมและสามารถจะ ตอกเสาเข็มนะครับหรือสามารถจะลงงานก่อสร้างได้ภายในปี 63 เนี่ยนะครับก็จะเอามาใส่ไว้ในโครงการนี้ก่อนซึ่งตรงนี้เราก็ได้มองดูในรูปนะครับจะดูว่าดูทั้งในเหมือนกับที่พี่เอาตัวรูปมาต่อเลข Scrabble กันนะครับคือมีทั้ง profit ทั้ง loss ทั้ง risk อะไรต่างๆเนี่ยจะเข้ามาดูว่าเงินที่ลงไปเนี่ยมันจะคุ้มค่า จะพาประเทศไปในสู่อนาคตได้แค่ไหนยังไงนะครับ ซึ่งในการมองกว่าจะลงทุนมาได้เนี่ยนะครับทางกระทรวงทางสำนักงานนโยบายและแผนเราก็จะดูว่าในลักษณะของตลาดปัจจุบันประเทศเราอยู่ตรงไหนยังไง เพราะเราอาจจะมองไปยังอนาคตได้เราคงต้องดูอดีตที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับอันนี้คือรูปทั่วๆไปนะครับถ้าเรามองในเชิงการค้าเนี่ย ประเทศไทยถึงแม้จะดูเล็กนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเราเทียบกับโลกเนี่ยเราก็จะเห็นว่า network ในการส่งสินค้าออกไปขาย ในที่ต่างๆของโลกของไทยเราเนี่ยมีอยู่เยอะพอสมควรนะครับแต่ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยส่วนใหญ่เราจะค้าขายอยู่ในภูมิภาคของเราอยู่ในเอเชียอยู่ ใน ทางเอเชียกับในทางยุโรปอะไรอยู่บ้างนะครับเนี่ยจากรูปเมื่อกี้เนี่ยฮะภายต่างประเทศเราจะเห็นว่าในเชิง network ของโลกเรามี position อยู่แบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เข้ามาดูบ้านเราบ้างนะครับในโครงสร้างของประเทศเราเนี่ยมันก็จะมีอุตสาหกรรมหลักๆก็คือมีเกษตรมีอุตสาหกรรมมีการท่องเที่ยวนี่คือ ตัวอุตสาหกรรมที่สร้างเงินของประเทศนะครับงั้นในการวางว่าถ้าเราจะกู้เงินนะครับเราจะทำงานในอนาคตเราก็ต้องมาดูว่าปัจจุบันนะครับแหล่งเกษตร แหล่งอุตสาหกรรมอยู่ที่ไหน ในรูปนี้นะครับก็จะเป็นตัวโชว์ว่า สิ่งที่เขาเป็นตัวสร้างรายได้นะครับเพื่อจะตอบว่าเราลงทุนไปแต่ละโครงการเนี่ย จะไปรองรับอะไรนะครับในเชิงเกษตรในรูปนี้ก็จะมีในเชิงสรุปนะครับว่าส่วนใหญ่จะอยู่ที่ไหนแต่ว่าในทางอุบลเนี่ยก็จะมีลักษณะพื้นที่ทางการเกษตรอยู่บ้างเหมือนกันนะครับซึ่งในสไลด์นี้ก็จะมีการบอกว่ามีปริมาณการขนส่งกันขนาดไหนอันนี้จะดูจากข้อมูลปัจจุบันนะครับในเชิงภาคเกษตรเนี่ยมันก็จะมี พื้นที่ที่ ได้รับ ควรจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษอยู่ตามที่วงๆนะครับนี่คือภาคเกษตร แต่เรามาดูในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่า ภาคอุตสาหกรรมมันก็จะมีโซนมีแนวพื้นที่เหมือนกัน นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็โชว์นะครับว่าในบางโซนเนี่ยนะครับจะมีอุตสาหกรรมอะไรอยู่ที่ไหนผลิตอะไรบ้างนะครับแล้วก็ในรายละเอียดก็จะมีบอกว่าสินค้าที่ผลิตตรงนี้หรือตรงนั้นส่งไปขายที่ไหน ด้วยรูปนะฮะในรูปเหล่านี้มาเนี่ยมันจะเป็นตัวพื้นฐานว่าในการทำงานนะครับในการที่จะ investment for the future นะการลงทุนเพื่อสร้างอนาคตเนี่ยเราจำเป็นต้องดูประเด็นหรือพื้นที่ในโซนนี้เป็นพิเศษนะครับ จากรูปนี้ฮะนะครับจะเป็นตัวที่ประเทศไทยเวลาเราจะกระจายไปที่ไหนยังไงเนี่ยนะครับมันก็จะมีรูปการขนส่งทางน้ำกับทางอากาศมีท่าเรือ มีสนามบินมาเป็นประตูให้กับประเทศ แต่ที่จะต้องมีการให้มันเกิดการเชื่อมโยงจริงๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของถนนและเรื่องรถไฟ นะครับนี่ในประเด็นของเงินกู้ตัวนี้เนี่ยครับ มันจะเป็นเงินกู้ที่เราจะได้มองว่า อยากให้ท่านจำรูปนี้ไว้นะครับก็คือรูปนี้คือรูปคล้ายๆกับรูปดร.วรพลเหมือนกันคือการที่เราจะทำให้มันเกิดได้เนี่ยการขนส่งของประเทศมันสามารถจะต้องเชื่อมโยงจากประตูต่างๆในอนาคตได้ ประตูปัจจุบันคือสุวรรณภูมิกับท่าเรือแหลมฉบัง นะครับแต่เนื่องจากในประเทศเราจะเป็นส่วนหนึ่งของอาเซียนประตูต่างๆในด่านชายแดนเนี่ยจะมีความสำคัญไม่แพ้กัน ที่ผ่านมามันเราไม่ได้ลงทุนในประตูซึ่งเป็นอย่างเช่นด่านพรมแดนเท่าไหร่นักนะครับเพราะเมื่อก่อนในโดยธรรมชาติมันต้องบินเข้าประเทศหรือต้องเอาเรือมาเข้าประเทศต่อไป ประตูเมื่อมาอยู่ตามด่านชายแดนการขนส่งทางถนนและการขนส่งทางรถไฟถึงมีความจำเป็นนะฮะ งั้นด้วยผลนะฮะด้วยเหตุจากรูปที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยมาทำให้กรอบการลงทุนของประเทศที่เราวางออกแบบไว้เนี่ยก็จะเห็นสะท้อนว่าเงินที่กระทรวงคมนาคมคิดณปัจจุบันนะครับโครงการที่เราคิดว่าถ้าจะเอาให้ประเทศดีๆหน่อยสามารถจะไปสู้เขาหรือให้ประเทศสามารถจะเป็นจุด ที่คนเข้ามาใช้ประเทศไทยทำมาหากินและประเทศคนไทยเราจะได้ทำมาหากินและเป็นฐานสำหรับไปทำในประเทศเพื่อนบ้านได้เนี่ยเราดูกันแล้วเนี่ยอาจจะใช้เงินประมาณ 1.9 ล้านนะฮะ ใน 1.99 ล้านเนี่ยถ้าเราตามเข้าไปดูนะครับสัดส่วนของเงินในโครงการต่างๆเนี่ย 33% จะเป็นเรื่องถนน อีก 60% จะเป็นเรื่องราง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชี้ไงครับอย่างที่ผมบอกว่าต่อไปในการลงทุนเนี่ยเป็นการลงทุนเพื่อเชื่อม เอาถนนกับรางเนี่ยมาเชื่อมประตูของโลกที่เข้ามาในประเทศไทยงั้นในทางน้ำกับทางอากาศจะมีสัดส่วนน้อยหน่อยรวมกันแล้วประมาณแค่ไม่ถึง 5% นะครับ ตรงนี้เนี่ยบางท่านก็อาจจะดูเอ๊ะเราจะเน้นถนนเยอะกันหรือไงนะครับแต่ตรงนี้อย่างที่บอกนะครับว่าจำเป็นต้องมีการปรับประเทศเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงไปที่ต่างๆได้มากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นในโครงการในสไลด์นี้เนี่ยนะครับก็จะมีการบอกว่าโครงการไหนๆในที่รูปแต่ทางบกทางถนนทางรถไฟทางน้ำทางอากาศเนี่ยนะครับใครจะเป็นคนดำเนินการในต่างๆบ้างอันนี้ก็จะมีสัดส่วนบอกนะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้เองเนี่ยอย่างทางถนนที่เราใช้ 33% ใช้เงิน 600,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าจะมีคนเข้ามาทำงานอยู่พอสมควรนะครับอยู่ในหน่วยงานต่างๆแล้วก็จะมีของทางรางจะมีของทางน้ำน้ำก็จะมี2หน่วยนะครับแล้วก็จะมีของทางอากาศเนี่ยแสดงให้เห็นว่า มีทำยังไงกันบ้างนะครับแต่ถ้าในเชิง สัดส่วนอาจจะดูไม่มากนักนะครับแต่ตรงนี้ผมย้ำอีกทีนะครับว่านี่เป็นเรื่องของเงินกู้เฉยๆ แต่ในจะมีโครงการซึ่งหน่วยงานแต่ละหน่วยงานจำเป็นจะต้องใช้งบประมาณทำหรือต้องใช้รายได้ของรัฐวิสาหกิจทำอันนั้นเราไม่แตะนะครับหรือบางโครงการเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่สามารถจะตัดไปขายในตลาดหลักทรัพย์ในลักษณะใช้กองทุนโครงสร้างพื้นฐานได้ก็ไม่ต้องมาแตะใช้เงินกู้ในก้อนนี้ในอนาคต โครงการพวกนี้จะเป็นโครงการซึ่งมีการเชื่อมระหว่างเมืองกับเมือง นะครับเป็นการเชื่อมจากอย่างเช่นอย่างตัวแรกนะครับเป็นการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงเชื่อมโยงระหว่างประเทศ ตรงนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงโครงการซึ่งเอามาเชื่อมอย่างเช่นเชื่อมไปยังด่านพรมแดนต่างๆอย่างเช่นด่านมุกดาหารด่าน นครพนมเชียงแสนแม่สอดหรือด่านในทางใต้ที่สะเดาหรือทางช่องเม็กอะไรพวกนี้ก็จะมีการปรับทางเพื่อเข้าประตูสู่ด่านพรมแดนได้นะครับเสร็จแล้วในโปรเจกต์ที่เหลือก็จะเป็นกรณีที่เกี่ยวข้องกับการเชื่อมระหว่างจังหวัดกับจังหวัดเชื่อมฐานการผลิตทางเกษตรกับ กับส่วนต่างๆกับประตูที่สามารถจะขนสินค้าไปทางเกษตรเชื่อมนิคมอุตสาหกรรมต่างๆเข้าไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นรายละเอียดของโปรเจกต์มีไม่เยอะนะครับมีค่อนข้างละเอียดแต่ผม ไม่อยากจะลงไปรายโครงการนะครับเดี๋ยวกันก็จะเห็นซีรีส์ของมอเตอร์เวย์อยู่ใน ตัวตั้งแต่8ถึง12นะฮะก็จะเป็นมอเตอร์เวย์ สายต่างๆซึ่งมอเตอร์เวย์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นการช่วยให้การเดินทางจากจุดต่อจุดไปได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็มีการแบ่งเบาสภาพการจราจรในถนนปกตินะครับอย่างเช่นในกรณีอย่างเช่นสมมติว่ามี ตัวบางปะอินโคราชนะครับในเส้นทางนี้ก็จะทำให้การเดินทางระหว่างกรุงเทพมหานครกับทางภาคอีสานไปได้เร็วขึ้นก็มีการสามารถที่จะแยกการจราจรในลักษณะที่ในเชิงพื้นที่ในบริเวณอย่างเช่นสระบุรีเนี่ยออกไปจากการที่จะวิ่งจากกรุงเทพนะครับหรือทางหลวงในลักษณะที่วงแหวนรอบนอกเข้ามาในโคราชไปเลย และในโครงการส่วนใหญ่ท่านจะเห็นว่า ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพมากนักเลย เพราะว่าในการทำโครงการตรงนี้คือเราต้องการที่จะทำสายเชื่อมโยงในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดเข้าด้วยกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยในส่วนของทางหลวง ในตัวโครงการโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นเซิร์ฟการ เกษตรอุตสาหกรรมและท่องเที่ยวที่เราวางพล็อตในรูปแรกๆที่ท่านเห็นในสไลด์นะครับ ส่วนในเรื่อง โครงการที่เกี่ยวกับเรื่องรถไฟและเรื่อง นิดนึงฮะในเรื่องถนนเนี่ยก็จะมีเกี่ยวข้องเรื่องสถานีขนส่งสินค้าตามชายแดนต่างๆซึ่งกรมขนส่งทางบกดูแลอยู่ด้วยเหมือนกันเมื่อก่อนเราจะมองเฉพาะท่าเรือหรือสนามบินนะครับมีไว้สำหรับขนส่งสินค้าและคนโดยสารต่อไปประตูเนี่ยนะครับจากการขนส่งทางถนนกับการขนส่งทางรถไฟก็จะมีสถานีขนส่งสินค้าแล้วก็จะมีสถานีรถไฟมีฟังก์ชันเดียวกับท่าเรือหรือสนามบินเอง นะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้นะก็จะมีทางด่วนอะไรอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับจะเป็นแนว ความคิดในการพัฒนาระบบขนส่งทางถนนเนี่ยเพื่อรองรับไว้ในอนาคตด้วยการมีถนนลักษณะหรือมีการคงทำกำหนดว่าเราจะมีเส้นใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยครับเราหวังว่าเมื่อประชาชนหรือนักธุรกิจหรือภาคเอกชนทราบว่านี่คือเส้นทางหลักๆที่เราจะขีดไว้เพื่อเชื่อมโยงเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดการลงทุนตามเส้นทางนี้ นะครับคนที่ตัดสินใจว่าจะ ลงทำสมมติว่าศูนย์กระจายสินค้าที่ไหนดีเราหวังว่าเขาจะมองจากที่กระทรวงคมนาคมลากเส้นเนี่ยเขาก็อาจจะอยู่ที่บางทีอยู่ในเส้นถนนใหญ่อาจจะราคาที่ดินสูงก็ไปอยู่ในถนนระดับรองนะครับเสร็จแล้วก็จะเข้ามาเพื่อจะใช้เส้นทางหลักๆเนี่ยดำเนินการได้นะครับนี่คือส่วนของถนนนะครับส่วนของรางเนี่ย งบประมาณส่วนใหญ่หรือโครงการส่วนใหญ่จะเป็นโครงการซึ่งมีการอนุมัติไปบ้างแล้วนะครับจากกรอบงบลงทุนที่ให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยไปในของการรถไฟโดยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการปรับปรุงทางนะครับแล้วก็คือสร้างรางคู่ปรับปรุงทางให้แข็งแรงสามารถจะรับน้ำหนักบรรทุกได้มากขึ้นในทางรถไฟนะครับแล้วก็ทำให้การรถไฟเดินได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการทำรางคู่ตามที่ปรากฏเนี่ยครับซึ่งรางคู่ส่วนใหญ่เนี่ยในเชิงถ้าเรานับกิโลเมตรกันจะมาทางภาคอีสานนะครับเหตุที่เป็นยังไงเพราะว่า ถ้าเราไปดูในเชิง demand ในระดับคนสินค้าที่ขนส่งทางรถไฟได้ส่วนใหญ่จะอยู่ทางอีสานนี้รางคู่ในเชิงลำดับความสำคัญเนี่ยเราจะจัดให้ต่อจากแหลมฉบังขึ้นมาวิ่งมาที่ในที่สุดแล้วมาจากทางขอนแก่นมาทางอีสานเนี่ยนะครับก็สามารถจะใช้สินค้าคอนเทนเนอร์ส่งไปต่างประเทศได้นะครับ แล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องรถไฟในทางใหม่นะครับอย่างเช่นเรามาทางอีสานเราเนี่ยก็มีการดีไซน์อย่างที่ทางคุณดุจดาวได้บอกไปแล้วนะครับว่าอย่างเช่นกรณีต่อจากบ้านไผ่เข้ามาที่มุกดาหารไปสุดที่นครพนมก็อยู่ในโครงการที่เราใส่เอาไว้ด้วยสำหรับการดำเนินการในอนาคตนะครับเสร็จแล้วก็จะมีเรื่องรถไฟความเร็วสูงซึ่งจะเข้ามาอยู่ในโครงการระบบรางนี้ด้วย เนี่ยในตรงนี้ในภาพของการขนส่งทางรถไฟเนี่ยมันก็จะเห็นว่าเราจะมี network รถไฟที่เหมือนกับว่าเราส่งสัญญาณนะครับว่านี่คือทางรถไฟสายหลักที่จะเข้ามาในที่สุดแล้วรถไฟไม่สามารถจะเสิร์ฟไม่สามารถจะรองรับการคมนาคมได้ทุกที่เพราะว่ามันจบที่สถานีรถไฟฮะงั้นด้วยการที่เราชี้ว่ารถไฟจะไปอยู่ที่นี่มันก็ทำให้มีผลต้องทำระบบถนนเชื่อมโยงที่สถานีรถไฟตามขึ้นมาเอง นะครับเดียวกันคนที่จะต้องขนส่งสินค้าทางรถไฟก็จะไปดูว่าเราไปสร้างลานสำหรับวางตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งทางรถไฟอยู่ที่ไหนตรงนั้นเนี่ยเราหวังว่าเมื่อเราชี้หรือเราฟันธงแบบนี้เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ส่วนระบบรางก็จะมีนอกจากในเรื่องรถไฟความเร็วสูงรถไฟปัจจุบันแล้วนะครับก็จะมีเรื่องรถไฟ ในกรุงเทพที่เป็นระบบรถไฟฟ้านะครับที่แก้ไขปัญหาจราจรอยู่ในกลุ่มโครงการของการขนส่งทางรถไฟด้วยนะครับ ส่วนการขนส่งทางน้ำนะครับถึงแม้ว่าจะถ้าเราดูจำนวนโครงการมีไม่มากนักนะครับแต่ตัวโปรเจกต์ที่สำคัญเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ ให้สามารถจะขนส่งในแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำน่านซึ่งเป็นเจ้าพระยาเนี่ยเป็นแม่น้ำเป็นเส้นทางการขนส่งทางน้ำภายในประเทศเส้นหลักเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปด้วยนะครับในขณะเดียวกันเราก็มีการใส่ตัวโปรเจกต์ท่าเรือปากบาราซึ่งมีการพูดถึง ในตัว วิดีโอเมื่อกี้ด้วยนะครับเราหวังว่าจะใช้ท่าเรือปากบาราเป็นท่าเรือ ในการเปิดประตูทางฝั่งอันดามันให้กับประเทศนะครับแล้วก็มีโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมโทษพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวนี้นะครับ ส่วนทางอากาศก็คล้ายๆกันนะครับก็คือว่าเนื่องจาก สุวรรณภูมิเนี่ยเป็นประตูที่สำคัญของประเทศดังนั้นในโปรเจกต์เนี่ยก็คือเราก็พัฒนาสุวรรณภูมินะครับแต่ที่มีพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ ไอตัวโปรเจกต์สุดท้ายเนี่ยนะครับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบการบริการเดินอากาศตรงนี้เป็นเรื่องของการจัดระบบจราจรทางอากาศซึ่งบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดของกระทรวงคมนาคมเป็นคนดูนะครับเพราะว่าในที่สุดแล้ว ปัจจุบันเนี่ยคนที่ดูแลเรื่องจราจรทางอากาศจะมีวิทยุการบินนะครับแต่ในที่สุดเนื่องจากว่าในอาเซียนเรามีเปิดเสรีเหมือนกันท่าอากาศยานที่เป็นท่าอากาศยานระหว่างประเทศเนี่ยนะครับทุกประเทศอาเซียนบินมาได้หมดนะครับนึกถ้าเขาเห็นว่ามีลูกค้าเขาบินมาได้เลยต่อไปในอนาคตมันอาจจะเป็นกรณีที่มีสายการบินเปิดเส้นทางอุบลกับต่างประเทศเลยโดยไม่ผ่านกรุงเทพ งั้นในตรงนี้เนี่ยมันจำเป็นต้องมีคนเตรียมโครงสร้างไว้จัดจราจรสำหรับอุบลเหมือนกันมันก็จะมีการวางเงินไว้สำหรับพัฒนาระบบการจัดจราจรทั่วประเทศจากการที่ มีฐานที่สุวรรณภูมิไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งตรงนี้จะใช้เงินอยู่พอสมควรนะครับแต่อันนี้ก็จำเป็นมากอีกอันหนึ่งไม่งั้นแล้วเนี่ยต่อไปสนามบินภูมิภาคจะไม่มีระบบการจราจรที่เหมาะสมแล้วก็ที่สามารถจะรองรับได้ทั่วประเทศครับ คราวนี้ประเด็นสุดท้าย ที่ผมจะสรุปให้ฟังก็คือว่าที่ทำไปใช้เงิน 1.9 ล้านเราจะได้อะไรขึ้นมาเด็กที่ผมบอกตอนแรกจะยิ้มจริงหรือเปล่านะครับจากการที่เราดูว่า 1.9 ล้าน เราเป็นคนใช้เงินเราก็จะบอกว่าใช้เงินลงทุนนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันแรกนะครับก็คือเราหวังว่าโดยรวมแล้วเนี่ยต้นทุนการขนส่งกรณีสินค้าเนี่ยนะครับจะลดลง นะครับก็คือว่า ตัวนี้อาจจะเข้าใจยากนิดนะฮะตอนนี้ในทางทฤษฎีเรากำลังจะบอกว่าต่อไปเนี่ย คนที่ใช้ประเทศไทยไม่ว่าคนไทยเราเองหรือคนอาเซียนที่จะเดินทางผ่านประเทศไทยจะรู้ว่าถ้าเอาสินค้าหนัก1ตันเดินทาง1กิโลเมตรเนี่ยจะใช้เงิน 1.80 บาท นะครับ8บาท80 ตังค์นั่นหมายความว่าเราใครจะตัดสินใจใช้ประเทศไทยเราจะรู้ว่าถ้ารถวิ่ง10กิโลนะครับขน10ตันก็เอา10คูณ10คูณ 1.8 เนี่ยทุกคนจะรู้ว่าถ้าใช้ประเทศไทย ต้นทุนจะแค่นี้ เราทำอย่างนี้เพื่อให้คนเข้ามาในประเทศไทย เขาจะได้รู้ว่ามาประเทศไทยหรือใช้โครงสร้างของประเทศไทยถูกดีกว่าคนอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเป็นการดึงเรากำลังทำในทางเซลล์ด้วยนะครับเรากำลังเซลล์ประเทศด้วยว่าเราใช้ประเทศไทยเนี่ยมาเป็นคนที่ทำขนส่ง เมื่อมันเขารู้ว่าถ้ามาขนส่งในประเทศไทยกิจกรรมอย่างอื่นมาเองนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องอันแรกที่เราใช้ชี้คือว่าเราทำแบบนี้นะครับใช้ 1.9 ล้านเนี่ยต้นทุนเนี่ยมันน่าจะลดลงนะครับแล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยต่อปีที่เรามาคำนวณกันนะครับปีหนึ่งเนี่ยประมาณที่เราจะลดสิ่งที่เป็นอยู่ได้เนี่ยประมาณ 50,000 กว่าล้าน นั่นหมายความว่าถ้าเราดู10ปีเนี่ยมัน recover ได้ 500,000 ล้านจาก 1.9 ล้านนะครับส่วนอันที่2เนี่ยนะครับไปดูการมองตัวชี้วัดในลักษณะที่เป้าเนี่ยจากการทำไปเนี่ยมันก็ทำให้คนมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าเราจะมี มีระบบที่ลงทุนในเรื่องถนนกับเรื่องรถไฟเข้าไปเยอะเนี่ยฮะตัวนั้นจะตอบโจทย์ในข้อ1นะครับแต่ในโจทย์ข้อที่2หรือตัวชี้วัดในตัวที่2เนี่ยจะเป็นตัวชี้ว่าถ้าเกิดทำระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้มีคนทิ้งรถส่วนตัวนะครับมาใช้รถสาธารณะมากขึ้นปัญหาจราจรต่างๆก็จะลดลงนะครับส่วนอันที่3เนี่ยจะเป็นเป้าหมายในเชิงที่เป็นชี้ในเชิงแต่ละรูปแบบนะครับอย่างเช่นมีการบอกว่า ทำอย่างนี้เนี่ยทำรางไฟรถไฟจะมีการเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับจากปัจจุบันคนขนส่งทางรถไฟประมาณ ร้อยละ 2.5 เนี่ยก็จะขึ้นเป็น 5 นะครับทางน้ำก็เหมือนกันนะครับหรือในกรณีทางอากาศเนี่ยสุวรรณภูมิก็จะรับคนได้จนถึง 64 ล้านในปี 63 ตอนสิ้นสุดนะครับเราไปในอนาคตต่อไปก็เป็นเรื่องของท่านนะครับในลักษณะที่อาจจะช่วยสะท้อนให้พวกเราเห็นหน่อยว่าที่เราคิดอย่างนี้จะเป็นยังไงบ้างผมขอยุติแค่นี้ก่อนนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะขอบคุณครับ
รวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่